งานเรามาใช้ชีวิตร้อยปีกันดีกว่านะครับตั้งแต่เด็กจนโตเลยดูเริ่มจากคานก่อนนะครับปึ๋งแล้วก็กดเพลย์มาถึงก็เวเวเว พ่อแม่ครับพ่อแม่โอ้ยเดี๋ยวเกิดมาพูดได้เลยเหรอ อ๋อเวเวของฉันพิเศษนะครับพูดได้เลยอ่าฉันจะไปหาใครดีนะระหว่างคุณพ่อกับคุณแม่ฉันไปหาคุณแม่ดีกว่า คุณแม่ครับผมอยากหาคุณแม่ อ้อนคุณแม่ก่อนนะครับตอนนี้เอากินนม <laughs> เดี๋ยวไปกันต่อเลยมาตอนนี้ก็อายุสองขวบแล้วได้เติบโตขึ้นมีของเล่นมากมายให้เราได้เล่นนะครับทั้งลูกบอลแล้วก็รถบังคับนะครับไปหาคุณแม่ก่อนคุณแม่ก็บอกว่ามานี่สิลูกเดี๋ยวจะซื้อรถบังคับทามิยาให้คันใหม่ขอบคุณมากครับคุณแม่เย่ ต่อไปไปอายุที่สามขวบนะครับดูซิว่าจะเติบโตเป็นยังไงโอ้โหชุดเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับมาครับตอนนี้ไม่มีของเล่นได้เล่นแล้วแต่ว่ามีพวกหนังสือแต่ฉันก็ต้องการของเล่นอยู่ดีนั่นไงของเล่นอัศวินนี่ฉันยังไม่อยากอ่านหนังสือฉันยังอยากเล่นของเล่นอยู่เจอเจอเจอเอาเอาพังแหละ <laughs> คุณป้าครับ พอดีมันพัง โอ้เดี๋ยวนะ นี่มันราคา หลายแสนเลยนะลูกโว้ย อัศวินของคุณโปร ไม่เป็นไรครับคุณพ่อเดี๋ยวโตมาเดี๋ยวผมซื้อให้ใหม่ครับคุณพ่อ <laughs> ไปกันต่อนะครับตอนนี้นี่คืออะไรเนี่ยโบนัสเหรออ๋อโตขึ้นนะครับเหมือนเป็นการเล่าเรื่องชีวิตไปเรื่อยๆนะครับระหว่างนี้เราเป็นยังไงบ้างนะครับอ่านี่เวลาเรียนนะครับของเรามาดูกันว่าต่อตอปิโดจะเป็นยังไงนะครับข้างหลังก็น่าจะเป็นเพื่อนเรานะแต่เราไม่กล้าไปทักเขาเลยอ่ะเออหรือว่าเราจะไปกินข้าวคนเดียวหรือว่าเราจะชวนเธอไปกินข้าวดีอะอ่ะกินข้าวกับเธอดีกว่าเธอกินข้าวกับเราไหมเอาสิฉันก็อยากจะกินเหมือนกันเย้เรามีเพื่อนกินข้าวแล้วโอ้โหอยู่ๆก็ได้เพื่อนใหม่นะครับไปไปกันต่อนะครับเดินไปเลยต่อไปเราจะเจออะไรอีกกดเพลย์นี่ทำไมไม่ทำความสะอาดห้องน้ำให้คุณแม่เลยเนี่ยหงาเกิดมายังไม่เคยทำความสะอาดเลยนะครับนี่ครั้งแรกนะครับอ่ะน่าจะเช็ดเช็ดถูๆอะไรอะฟึบฟึบฟึบเช็ดตรงนี้ปึ๊บโอ้โหอะไรเนี่ยนี่สนิมเคลอะไปหมดเลยเหรอเนี่ยใช่สนิมไหมเนี่ย <laughs> ทำไมมันคราบขี้โคลนปุ๊บอ่าเช็ดให้หมดนะครับเช็ดทำความสะอาดปุ๊บดูดิได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เองเย้แปดสิบห้าแล้วแปดสิบเก้าต้องให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ ปุ๊บมาแล้วโอเคไม่ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับไปไปกันต่อนะครับดูซิว่าจะเจออะไรอีกนะครับเจ็ดปีนะครับว้าว นี่อะไรอ่ะตั้งแคมป์กันเหรอ โอ้โหชิวๆนะครับ เราได้ออกมาเที่ยวบ้างแล้วอยู่แต่ในบ้านกับโรงเรียนเอ๊ะฝั่งนู้นเขาเล่นน้ำกันสนุกสนานเลยเราจะไปดีไหมเนี่ยเธอเธอเราขอเล่นด้วยสิมาเลยมาเลยต่อตอปิโด ว้าวโหเล่นน้ำกันสนุกสนานเลยมีโยนบอลกันด้วยนี่เป็นไงครับเพื่อนๆตอนเด็กๆเคยเล่นอย่างนี้กันบ้างหรือเปล่าปัจจุบันต่อตอปิโดก็เล่นอย่างนี้นะ <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวนะอะไรลอยมาน่ะพวกเราข้างหลังนั่นมันตัวอะไรอ่ะว้าวเดี๋ยวบัว ปลาฉลามหรือไงเนี่ยไม่ ว้าว เราอยู่ในท้องปลาวาฬเหรอเนี่ยหรือปลาฉลามน่าจะเป็นปลาวาฬนะฉันเคยดูเรื่องพินอคคิโอกันอยู่พวกเราใจเย็นๆกันนะตอนนี้มีสองตัวเลือกนะครับระหว่างเรือแพนะครับกับใช้ขนนกนะครับทำให้เขาจักกะจี้แล้วเราก็จะออกไปได้งั้นเราใช้ขนนกแล้วกันนะโอเคป่ะทุกคนอ่ะพวกเราประชุมกันแล้วนะครับว่าเราจะใช้ขนนกนะครับไม่รู้เอามาจากไหนกันเดี๋ยว <laughs> จักกะจีจักกะจีจักกะจี ไม่ไหวแล้ว โอ้ยค่อยยังชั่วหน่อยดีนะว่าแผนพวกเราสำเร็จโอเคเราเดินหน้ากันต่อเลยเอ้ยมีของขวัญด้วยปึ๋ง เอ๊ะ มีแอด <laughs> ไม่เอาดีกว่าปะเราไปกันต่อนะครับปีที่แปดแล้วว้าวหงาวิ่งไล่จับกับเพื่อนโอ้โหคิดถึงมากๆเลยนะครับแต่ตอนนั้นเราเล่นกระต่ายนะครับกับบอลลูนมาวิ่งไล่จับแปะแข็งใช่ไหมวืบแปะคนนี้อ่าแล้วก็เหลืออีกคนหนึ่งคนสุดท้ายเรียบร้อยนะครับโอ้โห น่าจะมีบอลลูนด่านบ้างนะ <laughs> ไปครับไปปีที่เก้ากันดีกว่ากดเพลย์ไปเลยปีที่เก้าเราอยู่ในห้องนอนวันฮาโลวีนเหรอเนี่ยแต่งตัวเป็นกล้วยหรือตัวตลกเหรองั้นฉันเลือกเป็นตัวตลกละกันนี่จะมีคนกลัวฉันไหมเนี่ยแต่เขาว่ากันว่านะเด็กๆจะกลัวตัวตลกนะครับนี่มาแอะเอาไม่กลัวกันเหรอ <laughs> เดี๋ยว นึกว่าจะกลัวกันนะครับเราต้องไป trick or treat ใช่ไหมเนี่ยเอ๊ะข้างหน้า บัตบอลบัว เดี๋ยว คืออะไรอ่ะ fail เหรอเนี่ยอ่ะมี retry ด้วยนะครับโอเค งั้นเราต้องกลับเข้าไปใหม่ใช่ไหมเพ งั้นแต่งตัวเป็นตัวอื่นละกันที่ไม่ใช่ตัวตลกนะครับแต่งตัวเป็นกล้วยเหรอแล้วจะมีใครกลัวเราไหมเนี่ยดูชุดสิ โอ้โหโอ้ชุดอย่างนี้อ่ะโอเค มาพวกเราน่ากลัวไหมฮาโลวีนอันนี้ ไปไปกันต่อนะครับจะเจอแบทแมนต่อไหมเนี่ยมาพุ่งชนเรา ไม่เจอนะครับ อ๋อเนื้อเรื่องมันเปลี่ยน ตอนนี้เราก็เดินมาในเมืองนะครับเขาให้เลือกนะครับระหว่าง Nice House นะครับกับ Spooky House เราเลือก Spooky House แล้วกันงาขอขนมหน่อยครับว้าวเจอฟักทองนะครับโอ้โหฟักทองผีได้ลูกอมมาเยอะเลยเพื่อนๆเรามาแบ่งกันกินเถอะโอ้โหสนุกสุดๆเลยนะครับวันฮาโลวีนเนี่ยมีวันสงกรานต์ไหมหนอ <laughs> ป๋าครับปีที่สิบนะครับอ๋อมาว่ายน้ำเป็นการฝึกว่ายน้ำนี่เองนะครับตอนเด็กๆเราก็ฝึกว่ายน้ำนะทุกคนงาฉันยังไม่พร้อมว่ายตอนนี้ฉันขอ training ก่อนละกันนะครับหนึ่งชั่วโมงต่อมา ว้าวเป็นไง ว่ายระดับโปรนะครับโอ้โหเพราะ training แท้ๆนี่ครับต้องมีครูฝึกคอยช่วยด้วยนะครับมาต่อไปปีที่สิบเอ็ดแล้วงานนอกจากจะช่วยแม่แล้วเราต้องช่วยพ่อล้างรถด้วยเหรอเนี่ยมาครับมาฝึกล้างรถกันดีกว่าฉี่จืดจืดจืดโอ้โหพ่อครับรถไปโดนอะไรมาเนี่ยสีแบบว่าเยอะมากๆเลยโคลนเต็มไปหมดเลย เหมือนพ่อไปลุยป่ามานะครับที่อเมซอนนี่ครับล้างข้างบนด้วยนะครับตัวเราลอยได้ด้วยวืบฉีดฉีดฉีดนี่ครับฉีดแป๊บเดียวเองก็สะอาดแล้วโอ้โห จึงจะร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังอ๋อมีอีกฝั่งนี้ด้วยปุ๊บฉีดที่หมดนะครับทั้งล้อรถทั้งอะไรกระจังหน้าก็ฉีดนะครับปุ๊บเรียบร้อยแล้วไหม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอะปึ๊บร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว perfect อะต่อไปชีวิตเราจะเจออะไรบ้างอีกเนี่ยขออย่าให้เจอเรื่องร้ายๆเลยนะโหไม่ไหวจริงๆตอนนี้ยังไม่เจอนะครับมีแต่ความสนุกทั้งนั้นอันนี้อะไรอ่ะเรามาโบสถ์แล้วเหรองานฉันมาครั้งแรกนะเนี่ยอ่าฉันขอให้เออมีสันติภาพของโลกละกันตะดึงอวยพรนะครับโอ้โหมีแสงโปรยลงมา อ่าหลวงพ่อหลวงพ่อก็ชี้แนะนะครับเจ้าทำดีมากนี่เจ้าคือผู้มีพลังวิเศษนะใช่เหรอ <laughs> เดี๋ยว โอ้โอเคเราไปกันต่อนะครับตอนนี้มีเก็บดาวด้วยข้างหน้าจึงได้ดาวมาเปลี่ยนร่างหรือเปล่าอู้เปลี่ยนร่างเป็นจูเรนเจอร์ไม่ใช่นะครับเปลี่ยนชุดใหม่เฉยๆ <laughs> ไปไปกันต่อนะครับอันนี้ห้องอะไรอ่ะปึง ห้องเรียนเหรอ อ๋อเรามาอยู่ high school แล้ว ใช่ไหมหรือมหาลัยอ๋อโอ้โหโดนกลั่นแกล้งอะไรเนี่ย มาถึงก็โดนกลั่นแกล้งเลยเราจะสู้ต่อหรือว่าเราจะยังไงดีมาแกล้งฉันอย่างนี้ฉันไม่ยอมหรอกนะฉันต้องสู้กลับคืนไปนี่แน่แกบังอาจมาทำฉันเหรอหน่อยแน่ มาเจอกันหน่อยไหมล่ะป้าบนี่เป็นไงหมัดฉันเจ๋งกว่าโอ้โหโดนหนักเหรอน้อยแกวืบเดี๋ยวเดี๋ยววืบนี่นะ perfect สลบไปเลยเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับต่อตอปิโด อะไรเนี่ยเพื่อนๆอย่าเลียนแบบนะการกลั่นแกล้งเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยเอาเดี๋ยวควงสาวไปด้วย เป็นไงครับชีวิตวัยรุ่นเริ่มแล้วนะครับตอนนี้อายุสิบสี่ปีแล้วนะครับอ่ะเราไปหา girl นะครับเอ่อตรงไปเดี๋ยวปึ๊บตรงไปข้างหน้าปึ๊บหลบเดี๋ยวนะคนนี้จะกลั่นแกล้งเหรออ๋อวิ่งเล่นเฉยๆปึ๊บเธอสวัสดีเราชื่อต่อตอปิโดนะเออเธอชื่ออะไรอ่ะฉันชื่อลิซซี่เออสนใจไปกินข้าวมื้อเย็นด้วยกันไหม
Oh my god.
เออโอ้เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวยังไม่ยังไม่ทันชวนเลย จุ๊บก่อนซะละโอเคไปเลยนะครับอายุสิบห้านะครับโอ้ยฉันขี้เกียจตื่นจังเลยเนี่ยนี่มันยังเช้าอยู่เลยเอาไงดีเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวนะมีนัดกับเพื่อนนี่นาเราจะไปโรงเรียนหรือไม่ไปดีไม่ไปดีกว่าวันนี้ฉันจะโดดเรียน <laughs> อย่าเอาแบบอย่างกับพี่ต่อตอปิโดนะทุกคนนี่ครับนัดเพื่อนนะครับอ่าสวัสดีนี่คือแก๊งนะครับแก๊งไม่ไปโรงเรียนนะครับเอาต่อตอปิโดมาแล้วเหรอเนี่ยโอ้ดีใจสุดๆเลยที่นายมาเนี่ยปาพวกเราไปเล่นกันเถอะโอ้โหเข้าป่ากันไปแล้วนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเจอพวกหมียักษ์หรืออะไรหรือเปล่า <laughs> ไปเราไปกันต่อนะครับชีวิตต้องสู้ต่อไปนะครับโอเคอายุสิบหกแล้วนะครับตอนนี้อ๋อยังอยู่ป่าที่แล้วอยู่นะครับที่เราโดดมานะครับไม่ได้เข้าโรงเรียนกันว้าวนี่มันอะไรเนี่ยน่าโดดชะมัดโดดลงไปเลยดีกว่าเดี๋ยวก่อนมันหน้าผาหรือว่าน้ำตกเนี่ย <laughs> ที่โดดกัน <laughs> อ่ะตอนนี้เราอยู่กับใครเนี่ยลิซซี่นะครับกระโดดหรือไม่กระโดดกระโดดเลยดีกว่าไปพร้อมกันโอ้โหโอ้มี slow motion ด้วยมือจุ๋มจมน้ำนะครับบุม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 เย่สนุกเป็นบ้าเลยมาครับไปกันต่อนะครับสิบเจ็ดปีนะครับว้าตอนนี้ฉันแบบว่าเล่นเกมมันมากๆเลยฉันจะเป็นนัก cast เกมเดี๋ยวสิลิซซี่อย่าเพิ่งมากวนฉันตอนนี้สิเห็นไหมเนี่ยฉัน cast เกมอยู่ลิซซี่เธอจะไปไหนก็ไปเลยอ่าอ่ะเดี๋ยวไม่นะลิซซี่นี่ลิซซี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ยเธอจะหาว่าฉันไม่สนใจเธอเหรออ่ะฉันกอดเธอก็ได้นี่เอาเดี๋ยวผลักฉันทำไมอ่ะให้ตายเถอะก็ฉันทำงานอยู่อ่ะโอ้โหเป็นชีวิตที่แบบ fail นะครับ puppy love ของเราอ๋อตอนนี้คืออะไรเนี่ยเปลี่ยนร่างเหรอ <laughs> เปลี่ยนร่างอีกแล้วนะครับโอ้โตเป็นหนุ่มขึ้นแล้วนะครับอายุยี่สิบแล้ว ตอนนี้ก็นั่งเล่นมือถือนะครับ คือเล่น พับ จี หรือว่า อาร์ โอ วี อยู่หรือเปล่า หรือ Free Fire อ๋อ ไม่ได้เล่นนะครับ ตอนนี้เล่น Tinder อยู่นี่เองนะครับ มาดูสาวๆนะครับ ว่าชอบคนไหน โอ้อลิสเต้นใหญ่อลิส โอ้อลิส อายุ สิบเก้า นะครับ โอ้ ชอบคนนี้กด yes ไม่รู้ว่าเขาจะชอบเราหรือเปล่า โอเค เส้นทางนี้เราต้องไปต่อนะครับอ๋อยี่สิบเอ็ด ปีเหรอ มา อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ห้างสรรพสินค้านะครับ เรามากินแมคโดนัลล์กับอลิสนะครับ พร้อมกับมาเล่นเกมการ dance แล้วก็เลือกซื้อเสื้อผ้าให้เธอนะครับ ตกด้วยกาแฟนะครับ แล้วก็เข้าไปซื้อเอ่อจิวเวลรี่สร้อยคอ นี่ฉันจะเอาอันนี้ Cartier กับหลุยส์วิตตอง เออเดี๋ยวนะ โอ้ดูราคาแต่ละอัน อ่ะซื้อของถูกแล้วกัน <laughs> นี่เอาไว้เธอ ฉันไปอยู่แค่เนี้ย เอาเดินหนีไป โอ้อะไรอ่ะ ซื้อของถูกให้ไม่เอา เจ้าของแพงนะครับ ตอนนี้อลิสเดินหนีไปเลย <laughs> มานะครับ อายุ ยี่สิบสอง แล้วนะครับ ฉันจะเอาใครต่อกับชีวิตดีเนี่ย ปัด Tinder ต่อดีไหม นี่ครับ ผู้หญิงปฏิเสธนะครับ ไม่สนใจ no hi yo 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 ว่าเราตัดสินใจไปชอบผู้ชายดีกว่าไหมเนี่ย <laughs> คุยกับฉันหน่อยอลิส เอออลิสไม่ยอมคุยกับฉันเออดีแน่ปามือถือทิ้งไม่ทำไมชีวิตฉันต้องเป็นอย่างนี้ด้วย ฉันจะเอาไงต่อกับชีวิตดีเนี่ย ฉันจะไม่กระโดด ฉันจะทำให้จิตใจดีขึ้น และฉันก็จะหล่อขึ้น หน้าตาดีขึ้น แล้วก็จะรวยขึ้น โอเค ฉันจะ move on ไปไหนก็ไปเลยอลิส